สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มา แนะนำเหรียญหล่อหายากของ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับซึ่งเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ ของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ จัดสร้างโดยท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2493 นะครับ นี่ ก็เป็นเหรียญหล่อที่เป็นยุคแรกเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีพิธีกรรมการจัดสร้างน่าบูชาอย่างยิ่งนะครับ ชนวนมวลสารนะครับก็ตามตำรับตำราของวัดสุทัศน์นะครับ ของท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับ ตำราของท่านนะครับซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถันและพิธีกรรมต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องฤกษ์ยามนะครับซึ่งในยุคนั้นก็จะไม่มีใครเกินท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับ นี่ซึ่งเป็นท่านเจ้าคุณศรีสนก็ท่านก็เป็นศิษย์เอกนะครับของท่านสังฆราชแพรนะครับ นี่ พุทธคุณดีเลิศในทุกด้านอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนกรมหลวงชุมพรนะครับยืนนะครับ เต็มองค์นะครับ5ทรง5เหลี่ยมนะครับ นี่ส่วนด้านหลังก็จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับผม เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ ต้องเป็นการหล่อโบราณนะครับนี่แต่ว่าเครื่องราชนะครับองค์นี้เครื่องราชติดชัดเลยนะครับ นี่ พื้นผิวนะครับเรียบตึงนะครับจะปรากฏหลุม เป็นหลุมเม็ดทรายนะครับหลุมเม็ดทราย แร่ที่หลุดไปนะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับผม นี่ขอบตั้งฉากนะครับ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองผสมนะครับ นี่ถือดาบถือกระบี่นะครับผม นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นหมวกนะครับ นี่ส่วนอักษร ของที่เขียนไว้ด้านล่างนะครับ เสด็จใน กรมหลวงชุมพรนะครับผมที่เขียนไว้ที่ฐานนะครับ นี่ เป็นหล่อรุ่นแรกนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ ขอบก็จะตั้งฉากเลยนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ในส่วนของการหล่อนะครับ ก็ต้องมีเม็ดเนื้อเกินนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีหลุมกรวดทรายอยู่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังเนี่ยบางองค์ก็ปรากฏรอยตะไบนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ รอยตะไบ ให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเรียบตึงนะครับ ผิวพรรณนะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเห็นรอยตะไบชัดเจนนะครับ เป็นรอยตะไบเบอร์หยาบนะครับ นี่ในสมัยยุคโบราณนะครับ ตะไบเก็บความเรียบร้อยนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อีกฝั่งนึงก็เช่นกันนะครับ ขอบข้างก็ปรากฏรอยตะไบนะครับ รอยตะไบให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นรอยตะไบเหมือนกันนะครับ นี่รอยตะไบเบอร์ใหญ่นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นแบบที่นิยมสุดนะครับ ก็คือว่า ห่วงนะครับ ห่วงรอย เป็นหูเชื่อมนะครับ แล้วก็ห่วงจะเชื่อมนะครับ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ นี่แบบที่นิยมนี่ หูเหรียญจะเชื่อมนะครับ มี เป็นร่องรอยของการเชื่อมนะครับ ประสานติดกับ นี่ แล้วก็ห่วงนะครับ ห่วงเหรียญก็จะเชื่อมติดนะครับ เป็นแบบที่นิยมสุดนะครับ จะสร้างน้อยหายากนะครับ นี่รอยเชื่อมเห็นชัดๆนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีทั้งแบบหูในตัวแล้วก็ แบบที่หล่อมีหูในตัวนะครับ แล้วก็แบบเป็นหูเชื่อมแบบนี้นะครับ แต่แบบที่เป็นหูเชื่อมกับห่วงเชื่อมนี่จะนิยมสุดนะครับ ผมสร้างน้อยหายากนะครับ นี่ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญหล่อเนี่ยนะครับ ก็จัดสร้างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทหารที่ไปรบ ที่สงครามเกาหลีนะครับ แล้วก็แจกทหารที่ร่วมปราบกบฏแมนฮัตตันนะครับ ณ โรงหนังศาลาเฉลิมชัยนะครับ ประสบการณ์นะครับ ก็เป็นที่กล่าวขวัญนะครับ เรื่องตำนานทหารผีนะครับผม นี่มั่นใจได้เลยนะครับ ทั้งพุทธคุณแล้วก็พิธีกรรมการจัดสร้างถูกต้องและชัดเจนแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ สวยๆนะครับ ก็ต้องมีหลักพันกลางๆนะครับผม ในส่วนของ ที่หูเชื่อมและหูเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่สร้างน้อยหายากนะครับน่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนอง แล้วก็ วัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผม นี่สามารถส่งรูปส่งพระมาให้ชมได้นะครับ ถ้าเกิดผมสนใจผมก็จะตอบกลับนะครับ นี่ไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ